สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Life of Bow นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่โบกับดาก้าจะไปชิมผัดไทยนะคะ ที่เป็นเชฟคนไทยแล้วก็เชฟต่างชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าของแต่ละร้านเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยไหมครับ โอเคครับ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้านแรกกันนะคะ ไปร้านแรกที่เป็นร้านเชฟคนไทยทำผัดไทยนะคะ เรามาถึงที่ร้านแรกแล้วนะคะ อร่อยไทยป่ะ โอ้ คนเยอะเหมือนกัน ขอบคุณครับ ดีค่ะ อ่ะ นั่งก่อนลูกป่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ผัดไทยกุ้งมาแล้วค่ะ จานใหญ่นะคะ แล้วก็มีถั่ว มีมะนาวมานะคะ ผักกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายที่ต่างประเทศเนี่ยจะแพงมากนะคะ ก็จะใส่ต้นหอมแทนไหนดาก้าลองชิมสิลูก รสชาติเป็นไงครับ
แต่ละข้ายังไม่ชิมเลย
ร้อนเนาะ จานใหญ่นะคะ จานใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เป็นไงครับ เซียนผัดไทยอร่อยไหมครับ เต็มสิบให้สักเท่าไหร่ดีลูก
Um, uh, seven out of ten.
เหรอให้เซเว่นเหรอ อ่ะ แต่แม่ชิมมั่ง ไหนขอชิมมั่งนะคะ ที่นี่เขาจะใส่แครอทกับผักกะหล่ำด้วยนะคะ ร้อนควันขโมงเลย อร่อยนะ แม่ให้แปด
Yeah, yeah.
ตอนนี้แบ่งเป็นสองจานแล้วนะคะ เพราะว่าจานใหญ่แบ่งกันได้นะคะ มีแครอทด้วยนะคะ แล้วก็มีผัก ซอสก็ใช้ได้เลยค่ะ ผัดไทยจะต้องออกหวานหน่อยนะคะ นี้ได้เลยออกหวาน ออกหวานมาก่อนเค็มค่ะ Thank you.
มาตอนนี้เราเสร็จร้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปทานอีกร้านหนึ่งนะลูกนะ โอเคครับ ถือซื้อกลับบ้านด้วยถุงหนึ่ง
And that's it.
<laughs> ปะลูกปะ แรงมากนะคะดาก้ากำลังเดินตาม Google Map ใช่ไหมคะ โอเคครับไปลูกปะ ถึงยังลูก ไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับ but
โอเค โอเค
guys, we're already at Pad Thai Wok Bar.
โอเค ถึงแล้วนะคะ ผัดไทยวอกบาร์ไประวังรถนะลูกอย่าเพิ่งข้ามนะครับ เก่งมากครับ เดินตาม Google มาใช่ไหมลูก โอเคปะลูกปะ นี่ลูก ผัดไทยวอกบาร์เข้าไปข้างในนะคะ มีคนเยอะมาก นี่บรรยากาศในร้านนะคะ คนต่อแถวซื้อเยอะเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ต้องบริการตนเองนะคะ Thank you. All right. Okay. Thank you so much. ที่ร้านนี้เนี่ยจะต้องบริการตัวเองนะคะ เราก็ได้เบอร์ หกสิบ เอ นะคะ ตรงจอจะมีเบอร์นะคะ ถ้าถึงเบอร์เราเราก็จะเดินไปเอาอาหารเองนะคะ ตรงนี้มีเครื่องปรุงนะคะ มีพวกซอสพริก พริกไทยเกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ ร้านนี้เขาจะแยกถั่วมาให้นะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะแพ้ถั่วหลายคนนะคะ เขาก็จะแยกออกมาเลยนะคะ ร้านนี้เป็นเชฟที่เป็นคนเอเชียด้วย แล้วก็เป็นฝรั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูหน้าตาอาหารนะคะ หกสิบ เอ ได้แล้วค่ะ นี่ลูก หกสิบ เอ นี่เป็นหน้าตาผัดไทยนะคะ พร้อมถั่วนะคะ เดี๋ยวดาก้าชิมนะครับ เป็นไงบ้างลูก ดูดีไหม ผัดไทยกุ้ง แต่ที่นี่เขามีใส่อะไรเนี่ย บวบเนาะ มีใส่บวบ ใส่แครอทเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีบรอกโคลี่ มีผักชี ถั่วงอก มีอัลฟาฟา แล้วก็ให้มะนาวมาเหมือนกันนะคะ เส้นก็ดูโอเคนะลูกนะ อ่าไหนดาก้าชิมสิลูก รสชาติเป็นไงบ้าง ร้อนร้อนร้อน เต็มสิบได้เท่าไหร่ลูกร้านนี้ จริงป่ะได้ five เลยเหรอ เหรอลูก เพราะอะไรมันไม่ค่อยเหมือนผัดไทยเหรอลูก ไหนแม่ชิมไหนแม่ชิมหน่อย ร้านนี้แม่โบให้เจ็ดนะคะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยยังไม่ค่อยคล้ายผัดไทยนะคะ จะออกกึ่งกึ่งผัดซีอิ๊วมากกว่านะคะ แต่ว่าหน้าตาก็พอได้นะคะ แต่รสชาติเนี่ยร้านเมื่อกี้ให้แปดนะคะ ร้านนี้แพงกว่าด้วยนะคะ แล้วก็เราจะต้องบริการตัวเองด้วยค่ะ แม่โบให้ร้านเมื่อกี้ชนะเลิศนะคะ ชอบของร้านไหนมากกว่ากันลูก ร้านเมื่อกี้จะแบบว่าได้รสชาติเหมือนผัดไทยนะลูกเนาะ ร้านนี้จะคล้ายๆผัดซีอิ๊วอะรสชาติอะ แต่ดูจากบรรยากาศนะคะ ร้านนี้ขายดีมาก มีชั้นสองด้วยนะคะ นี่คนเต็มทุกโต๊ะเลยอะค่ะ ค่ะ ร้านที่สองเมื่อกี้ที่ไปทานนะคะ มันไม่ค่อยถูกปากแม่โบเท่าไหร่ถูกปากดาก้าไหมลูก
ไม่ถึงแบบมากครับ
ไม่ค่อยเหมือนผัดไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขายดีมากนะคะ เห็นไหมคะโต๊ะเต็มหมดเลย แล้วก็แถวก็ยาวมากเลยนะคะ บางทีรสชาติของที่ฝรั่งชอบก็อาจจะไม่เหมือนเราเนาะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารสชาติแท้ๆเนี่ย มันควรจะออกรสชาติยังไงนะคะ เขาก็คิดว่าแบบก๋วยเตี๋ยวผัดก็คล้ายๆกันหมดอะนะคะ ก็หวังว่าน้องๆคงชอบนะคะ ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดาก้าครับ